Hidden Singer
เสียงลับตู้ที่หนึ่งตกรอบ เฮ้ยเฮ้ยเหมือนว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใส่แว่นแล้วเหมือนว่าเฮ้ย
เชิญตรงกลางเลยครับ
คุณท็อปครับ
สวัสดีครับผมท็อปสุเมธเพชรนินครับตอนนี้ประกอบอาชีพเป็นบุรุษไปรษณีย์ครับที่ไปรษณีย์พิษณุโลก ก็มีพี่เขาบอกว่าที่เราไปส่งในบ้านโจ๊ก So Cool ก็เลยไปถามแม่เขาแม่ก็บอกว่าเออใช่ในบ้านโจ๊ก So Cool ก็ทุกวันนี้ผมก็ส่งบ้านเขาอยู่ทุกวันแต่วันนี้อยากจะขอส่งจดหมายเขาบ้างรอดูจดหมายนะครับพี่โจ๊ก เหมือนพี่เขาเป็นแรงบันดาลใจครับผมได้เล่นดนตรีได้ฝึกซ้อมอยากจะเหมือนเขาครับอยากเป็นนักดนตรีเหมือนเขา
คนเจียมตัวก็ได้
ผมจะติดตามผลงานเขาไปเรื่อยๆครับ ติดตามนี้ตลอดไปกับพระเจ้าโจ๊ก
ใจได้แต่เฝ้ามองดูเธอฉันคงไม่มีสิทธิ์จะคิดได้
ตอนนี้ออกทีวีอยู่รบกวนถอดแว่นได้ไหมฮะ
เฮ้ยถอดแว่นแล้วก็เหมือนนะฮะมีคำว่าโอ้โห love you ครับผม
แต่วันนี้เนี่ยคุณโจ๊กเนี่ยอยู่ในตู้ไม่ว่าตู้ไหนก็ตามครับมีโอกาสตรงนี้พูดอะไรกับพี่โจ๊ก So Cool สักหน่อยไหมครับนี่คุณโจ๊กนี่คุณโจ๊กเขารอฟังอยู่
โจ๊กรอฟังอยู่
นี่เขาอยู่ในตู้เนี่ยเขารอฟังคุณอยู่
ก็ชอบเพลงเขามากเลยพี่เพลงเขาโดนมากเลยครับ
ถ้าเพลงเขาโดนมากงานศพเขาคุณจะไปไหม
ยัง
ไม่
ไม่ใช่ไม่ใช่
ให้เกียรติศิลปินด้วย
อ๋อไม่ใช่
ยังยืนหายใจอยู่ในตู้
เอาละ
ครับผม
เป็นตำนานที่ยังหายใจครับคุณแจ๊คผมครับผม
ครับผมแต่ว่าอย่างนี้ไม่ว่ายังไงก็ตามวันนี้โดนโหวตออกเป็นคนแรกนะครับขอบคุณคุณท็อปมากนะครับ
ครับ
ครับ แหมน่ารักมากคนบ้านเดียวกันเคยไปถึงหน้าบ้านมาแล้ว
แต่ว่า
มีโอกาสได้พบ
ไม่ได้เจอวันนี้เดี๋ยวก็คงได้เจอกันแน่นอนนะครับ
ครับผม
เพราะว่าตอนนี้เดี๋ยวเราจะบอกกันแล้วล่ะว่าพระเจ้าโจ๊กอยู่ตู้ไหนคราวนี้ ให้แขกรับเชิญได้ทายกันดีกว่า อ่าคุณฝนฮะ
เดาก็ได้อ่ะ
อืม เอาอะไรดีอ่ะพี่นุ้ยเอาอะไร
เอออย่ากดดันครับเพราะเมื่อกี้พระเจ้าโจ๊กคุยคุยกันข้างหลังนะครับบอกว่าอ๋อพวกในวงตอบผิดช่างมันเถอะแต่เมียอย่าตอบผิดแค่นั้นเองเขาขอแค่นี้ฮะ
นิ่งทั้งคนในตู้ด้วย
การกดดันเลยครับนี้
กลายเป็นกดดัน
กดดัน
เอาเอาเจ็ดละกันเจ็ด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีหกตู้เธอ
หกตู้
มีหกตู้
ไม่ใช่มุกใช่ไหมเธอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ข้างในนั้นพระเจ้าอันนี้แม่เจ้า อันนี้แม่เจ้า
เบอร์เจ็ดก็คือตู้นี้ตู้นี้ตู้หมายเลขห้าโอเคโอเค
ทีมงานไปทำเพิ่มตอนไหน
ผิดที่รายการเองที่ไม่มีเบอร์ตู้แปะเอาไว้ให้
อ่าโอเคขอน้อมรับความผิดแล้วกัน
ครับผมเหนื่อยเดี๋ยวปวดหัวไปหมดเลย
หมายเลขห้าที่คิดว่าใช่พระเจ้าโจ๊กนะฮะคุณฝนนะครับคนอื่นดีกว่าให้จิ้มเลขง่ายๆไปเลยมา
ผมว่าเบอร์หก
เบอร์หก
คุณพระกุ้งครับ
เบอร์ห้า
คุณก๊อฟครับ
เบอร์สี่ครับเบอร์สี่
ยังไงก็มั่นใจ
ผมรู้สึกว่า ผมต้องงงกับเพื่อนๆเลยว่าทำไมรายการเก่งอย่างนี้
ครับผม
ถึงหาคนที่เสียงเหมือนได้มากขนาดนี้นะฮะ
ตอบคุณก๊อฟเลยว่ารายการเนี่ยไม่ได้เก่งกาจเลยนะครับนี่คือพระลานุภาพหนึ่งของ ท่านโจ๊ก So Cool
ใช่
เพราะว่าเนี่ยเราไม่ได้เลือกคนมาแข่งขันนะครับ
ครับ
พระเจ้าเป็นคนกำหนดชะตาให้คนเขามา
โอ้ วับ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 
ฉะนั้นผมว่าเชิญพระเจ้าเขาออกมาเลยดีกว่ามา
เลยกันดีกว่าครับ
เดี๋ยวเรามาลุ้นครับว่าพระเจ้าโจ๊กอยู่ตู้ไหน
พระเจ้า
พระเจ้าโจ๊กอยู่ตู้สี่นะครับ หมายเลขสี่ซึ่งวง So Cool ตอบถูกนะฮะแต่ว่ามีนะคุณว่าคุณจำได้ไหมฮะว่า ตู้ไหนไม่ใช่พระเจ้าโจ๊ก มีอยู่สองข้อที่เลือกตู้สี่
ครับ
คุณพิมพ์และคุณนิวครับ
พี่ต้องขอโทษด้วยที่พี่พยายามไม่มากพอ
เดี๋ยวนะฮะ
เป็นยังไงบ้างฮะ
คะแนนพี่พุ่งไปถึงยี่สิบเลยนะครับอีกนิดเดียวออกแล้วนะฮะ
ลองบวยเลยนี่หว่า เออว่ะ
มั่นใจว่าง่ายมาก
พี่ร้องยังไงไม่ให้เหมือนตัว
มันเป็นความกดดันแล้วก็ไม่รู้พอจะมาถึงท่อนตัวเองปุ๊บเสียงมันจะบีบี มันจะมันจะเหมือนร้องยากกว่า มันเหมือนร้องยากกว่าคอนเสิร์ตอ่ะ
เออมันเป็นยังไงคุณโจ๊กพอเข้าไปในห้องห้องลับของเราแล้วรู้สึกไง
ไม่ตื่นเต้นแต่พอตอนจะร้องอ่ะ มันตื่นเต้นขึ้นมาเลยมันกลัวไม่เหมือนตัวเองเว้ยเฮ้ย
เพราะอะไรอ่ะพอคุณได้ยินเสียงที่ร้องนำมาก่อนสักสองห้องเสียงรู้สึกไงว่าเสียงเหมือนไหม
เฮ้ยมันไส้มากเลยมันจะเอ้ยมันจะเหมือนกว่าตัวเราแล้วอะ
คุณโจ๊กลองหันไปดูคะแนนสิครับ
ลองดูถือว่าถือว่าเป็นสัปดาห์ที่แย่ที่สุดของศิลปินต้นแบบ
เฮ้ยอะไรอะผม ดูจากเลขตาแรกแล้วเห็นหายนะ
โจ๊ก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 รอบหน้าตกรอบนะผมมีงานต่อพอดีเลยได้เลิกไววันนี้
แต่ผมยังย้ำว่าเป็นสัปดาห์ที่แย่ที่สุดของศิลปินต้นแบบ
เดี๋ยวตาหน้านะพอพี่ร้องนะพี่นี่เจมเจมพี่นะ
ไอ้บ้ามีส่งซิกด้วย
ตู้ไหนไม่ใช่พระเจ้าโจ๊กนะครับคนที่ถูกโหวตมากที่สุดตกรอบ
ถ้าวันนี้มีคนเสียงเหมือนโจ๊ก So Cool มากกว่าโจ๊ก So Cool จริงๆคุณจะรู้สึกยังไงครับ
ไม่หรอกมั้ง
ถ้าเกิดวันนี้แพ้
ถ้าไม่อยากพลาดความสนุกนะครับของรายการ Hidden Singer Thailand นะครับ อย่าลืม Subscribe มาครับผม